มาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรม ก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิ่งตามองโลกอย่างเต็มตา ภาษาพระท่านเรียกว่านาคาวโลกนาคาวโลก พระพุทธเจ้าเราเมื่อตอนจะปรินิพพานไปบิณฑบาตเมืองเวสาลี กลับออกมาแล้วมองเมืองเวสาลีเต็มตาหันกลับมามอง บอกว่าอานนท์การเห็นเมืองเวสาลีของเราครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้าย เราจะไม่ได้เห็นเมืองเวสาลีอีก เวสาลีจะไม่มีเราและเราก็จะไม่มีในเวสาลี ยืนมองพระอานนท์ก็ยังไม่รู้อยู่ดีๆนั่นแหละ เพราะท่านเคยเกิดเคยตายหลายภพหลายชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นอะไรอยู่เมืองนั้น มานาน พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเมื่อจะตาย ไปกราบลาพระพุทธเจ้า ลาตาย ลาแล้วก็เดินออกจากวัดภิกษุร้องไห้ระงมตามไปส่งถึงบ้าน ขอไปตายที่บ้านเกิดขอไปตายที่ห้องเกิด เพราะแม่ของท่านไม่นับถือพระรัตนตรัย น้องชายนี้ไปสอนน้องสาวเอาไปสอนจนบวชเป็นพระอรหันต์หมด แต่ก็ไม่สามารถช่วยแม่ได้ ก่อนที่จะสิ้นใจนี่ตะเกียกตะกายขออดทนไปตายอยู่ใกล้ๆแม่ ถ้าจะพยายามลมหายใจครั้งสุดท้ายได้จะช่วยแม่ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย พวกเรานี่ก็เหมือนกันที่มานั่งสับลาบอยู่นี่มีแม่มีพ่อทุกคน ปฏิบัติธรรมพอเข้าใจแล้วคิดถึงพ่อถึงแม่พยายาม อย่างคุณโยมบางคนนะจ้างแม่มาก็มีนะเห็นไหมนั่น